สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องเอ่อน่าสนใจมากๆมาคุยกันค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ส่วนตัวเรื่องเพื่อนในจินตนาการสมัยเด็ก ชื่อ Girl แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่จินตนาการธรรมดานะสิคะ
ครับ น่าสนใจมาก
เรื่องนี้มาจากผู้ใช้ชื่อ Ghost Lover ค่ะ โพสต์ไว้ในเว็บ your ghost stories dot com ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นู่นเลย แต่ประเด็นคือคนเขียนเนี่ยเขาเล่าจากที่เอ่อคุณแม่เล่าให้ฟังอีกทีนะคะ
อ๋อครับ เป็นความทรงจำที่ส่งต่อมาอีกทอดหนึ่ง
ใช่ค่ะ เราก็จะมาดูกันว่า เอ๊ะ เรื่องนี้มันยังไงกันแน่
ครับผม ผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจตรงที่มันคาบเกี่ยวระหว่างจินตนาการของเด็กๆ ใช่ไหมครับ กับการตีความของผู้ใหญ่ แล้วก็เอ่อบางทีอาจจะเป็นปรากฏการณ์ที่มันอธิบายยากจริง ๆ ก็ได้
เริ่มเรื่องเลยนะคะ คือผู้เขียนเนี่ยตอนอนุบาลเขามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อ Girl ที่สำคัญคือเขาบอกว่า Girl เนี่ยเหมือนเด็กจริง ๆ เลย มองเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดแม้แต่ไปโรงเรียน
อืม เหมือนเพื่อนปกติเลย แต่แค่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น
ใช่ค่ะ แต่มีเหตุการณ์หนึ่งในสนามเด็กเล่นที่เอ่อทำให้เรื่องมันเริ่มแปลก ๆ ขึ้นมา
เหตุการณ์ดอชบอลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนเล่นดอชบอลกันอยู่เนี่ย มีเด็กคนอื่นตะโกนขึ้นมาว่า Girl โดนบอลออกไป
อ้าว แสดงว่าเด็กคนอื่นก็รับรู้ถึงเกิร์ล
นั่นน่ะสิคะ มันแปลกตรงนี้ แต่พอทุกคนหันไปหัวเราะเนี่ย สถานการณ์มันเปลี่ยน คือแอมเบอร์ผู้เขียนเรื่องอะค่ะ เห็นว่า Girl ชักมีดออกมา
โห มีดเลยเหรอครับ
ค่ะ เธอก็เลยตกใจตะโกนบอกทุกคนให้ระวัง แต่กลายเป็นว่าทุกคนหัวเราะใส่ แล้วบอกว่า Girl เป็นแค่เพื่อนในจินตนาการไม่มีอะไรหรอก
อืม ตรงนี้น่าสนใจมากครับ คือตอนแรกเหมือนจะรับรู้ร่วมกัน แต่พอมีเรื่องน่ากลัวเข้ามา กลับผลักไปเป็นแค่จินตนาการซะงั้น มันสะท้อนความสับสนหรือการรับรู้ที่ไม่แน่นอนของเด็กๆ ได้ดีเหมือนกันนะ
แล้วเรื่องมันก็เอ่อน่ากลัวขึ้นไปอีกนะคะ
ฮะ
มีเหตุการณ์บนหลังคาบ้าน
ครับ อันนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างพีคเลย
เกิร์ลชวนแอมเบอร์ขึ้นไปบนหลังคาค่ะ
อืม
แล้วบอกว่าถ้าอยากเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป ต้องกระโดดลงมาด้วยกัน
โอ้โห อันตรายมาก
โชคดีมากๆค่ะที่พ่อกับแม่มาเห็นทัน แม่คว้าแขนเสื้อไว้ทัน ส่วนพ่อก็รอรับอยู่ข้างล่าง
ครับ จุดนี้สำคัญเลย เพราะมันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ หรือจินตนาการแล้ว มันคือสถานการณ์เสี่ยงชีวิตจริง ๆ มันทำให้เราต้องถามว่า ไอ้เพื่อนที่ชื่อเกิร์ลเนี่ยกำลังทำอะไรกันแน่ มีอิทธิพลแบบไหนต่อเด็ก
แน่นอนค่ะว่าพ่อแม่ก็ต้องกังวลมาก คุณแม่ก็เลยพาแอมเบอร์ไปหาหมอ
ครับ ตามขั้นตอนปกติ
ตอนแรกคุณหมอก็บอกว่า อืม เป็นเรื่องปกติ เด็กเล็ก ๆ ก็มีเพื่อนในจินตนาการได้
ครับ ซึ่งก็เป็นการวินิจฉัยตามหลักทั่วไป
แต่เหมือนคุณแม่ยังไม่สบายใจ วันต่อมาก็เลยพาไปหาหมอคนเดิมอีก คราวนี้แอมเบอร์ได้คุยกับหมอตามลำพัง แล้วก็ยื่นรูปวาดรูปหนึ่งให้หมอ
รูปวาด
ค่ะ หมอก็ถามว่ารูปใคร แอมเบอร์ตอบว่ารูปเกิร์ล แล้วก็บอกว่าเกิร์ลให้มา
แล้วไงต่อครับ
ปรากฏว่า หมอเรียกแม่เข้ามาคุยทันทีเลยค่ะ โชว์รูปนั้นให้ดู แล้วบอกว่า
บอกว่า
ดูเหมือนว่าลูกสาวคุณจะมีเพื่อนเป็นผี
โอ้โห วินิจฉัยแบบนั้นเลยเหรอครับ จากหมอเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าแปลกใจกว่าคือ หมอแนะนำวิธีแก้ด้วยนะคะ
แนะนำว่ายังไงครับ
บอกให้แม่กลับบ้านไป บอกวิญญาณตนนั้นให้ออกไปซะ บอกว่าที่เป็นแบบนี้เพราะบ้านไม่เคยทำพิธีปัดเป่าอะไรทางศาสนาเลย
อืม เป็นคำแนะนำที่ เอ่อ ไม่ค่อยได้ยินจากแพทย์เท่าไหร่
ค่ะ แล้วคุณแม่ก็ทำตามนะคะ คืนนั้นพอกำลังยืนพูดบอกให้วิญญาณไปดีๆ เนี่ย ไฟในบ้านก็ดับพรึบ
ครับ
แล้วแม่ก็อ้างว่าเห็นเป็นร่างเด็กผู้หญิงวิ่งพรวดออกไปนอกบ้านเลย
หลังจากนั้นเรื่องเกิร์ลก็หายไป
ใช่ค่ะ หลังจากคืนนั้นก็ไม่มีเรื่องของเกิร์ลอีกเลย แต่จุดสำคัญที่สุดที่ผู้เขียนย้ำไว้เลยนะคะ คือตัวเธอเองเนี่ยจำอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์พวกนี้ไม่ได้เลย
อ้าว จำไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่ได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี่คือเรื่องที่คุณแม่เล่าให้ฟังตอนโตแล้วทั้งนั้น
ครับ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้เรื่องมันเอ่อคลุมเครือมากๆ คือความทรงจำมันผ่านการเล่าต่อมาอีกทีหนึ่ง มันอาจจะมีการตีความหรือรายละเอียดบางอย่างเปลี่ยนไปได้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคนในคอมเมนต์ของเรื่องนี้บนเว็บด้วยนะคะ ที่ชี้ว่าฉากบนหลังคาน่ะ มันคล้ายๆ หนังเรื่อง The Amityville Horror อยู่เหมือนกัน
อ๋อครับ ก็เลยมีคำถามว่า เอ๊ะ มันเป็นเรื่องจริงหรือว่าได้รับอิทธิพลจากสื่อหรือเปล่า
แต่ก็มีคอมเมนต์อื่น ๆ นะคะ ที่เข้ามาแชร์ว่าตอนเด็ก ๆ พวกเขาก็เคยมีประสบการณ์คล้าย ๆ กัน สื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นเหมือนกัน
ครับ ก็เป็นไปได้หลายทาง
สรุปแล้วเรื่องนี้มันก็เลยซับซ้อนนะคะ มีทั้งเรื่องจินตนาการของเด็ก ที่อาจจะดูเหมือนจริงมากๆ มีเหตุการณ์ที่ตีความได้ว่าเหนือธรรมชาติ มีความกังวลของพ่อแม่เข้ามาเกี่ยว
ครับ แล้วก็ปัจจัยเรื่องความทรงจำที่เล่าต่อๆกันมาอีก
ใช่ค่ะ ความคลุมเครือคือหัวใจหลักของเรื่องนี้เลย
ครับ เพราะมันมาจากคำบอกเล่าต่ออีกที แล้วก็ดันไปคล้ายกับเรื่องแต่งดังๆ อีก มันก็ยากที่จะพิสูจน์อะไรได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็สะท้อนความเชื่อ แล้วก็วิธีที่คนเราเอ่อรับมือกับสิ่งที่มันหาคำอธิบายชัดๆ ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
นั่นสิคะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ตอนท้ายด้วยนะคะ คือการที่แพทย์ซึ่งปกติควรจะอิงวิทยาศาสตร์ กลับวินิจฉัยว่าเป็นผี แล้วยังแนะนำวิธีไล่แบบนั้นอีก มันทำให้คิดเหมือนกันนะคะว่า บางทีผู้เชี่ยวชาญเอง เวลาเจอเคสที่เกี่ยวกับคำบอกเล่าของเด็ก ที่มันดูเอ่อเหนือธรรมชาติเนี่ยเขามีวิธีรับมือหรือให้คำแนะนำนอกกรอบความรู้ปกติยังไงบ้าง
ครับ หรืออีกมุมหนึ่งก็คือ ความเชื่อหรือคำแนะนำจากคนที่เราเชื่อถือ อย่างหมอหรือพ่อแม่เนี่ย มันมีอิทธิพลต่อการตีความประสบการณ์วัยเด็กที่มันอาจจะกำกลมกลมกวมอยู่แล้วได้มากหน่อยแค่ไหน
อืม เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ